เนี่ย เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะมาใส่ เขาเรียกอะไรบูทของไอ้บูม เนี่ยกำลังตั้งฐานอยู่พี่น้อง เนี่ยใส่เสร็จแล้ว บูทข้างล่างเนี่ย เหลือตัวนี้บัดเนี่ย นี่ครับ อ๋อ
สุดแล้วแก ไม่สุดอ่ะ
อ๋อมุงกี้อยู่ร้านครับพี่ปุ่น มุงกี้อยู่ร้านอ๋อพอดีเลยบัดเนี่ย
อีกนิดนึงนิดนึง
โอ้ก็ง่ายเลยครับน้องบัดเนี่ย แล้วเวลาเราถอนไอ้บูทเก่ามันออกเราถอดยังไงตอกออก
แก๊สเผา
แก๊สเผาเลยครับน้อง
ตักเลย
อ๋อ โอ้โหกลายเป็นเรื่องง่ายไปหมดเลยพี่น้องบ้านเนี่ย
เราต้องหนุนนี่นั่นหน่อยนะ หนุน แท่นนี้ขึ้นมานิดนึง หนุนแท่นมาประมาณสักนิดนึงเนี่ย แท่น
เข้าใส่มุกก่อน
บูทตัวเดียวหรือสองข้างครับน้อง อันเดียวเลย อ๋อ
นี่บูทมันยาว80 ไม่มีต้องเอาบูทนี่มา
ครับ
จ้าง ให้มันเป็นจริงให้
โอ้แสดงว่าแน่นกึบเลยเนี่ย โอ้วิธีนี้โคตรง่ายเลยพี่น้อง
เดี๋ยวตัดคลิปให้ด้วยนะเดี๋ยวส่งให้กวนดูแต่ไม่เป็นไรไม่เลยกวนส่งมัน
ครับ ครับ
ไม่ได้ออนไลน์
ครับน้องโอ้โคตรง่ายเลยพี่น้องเอ้ยผมเห็นผมยังชอบเลยบาทเนี่ยนี่
ไปไหน พอดีเป๊บเลย
ไอเราตอกจนท้อกับ
หดอีกหดอีก หดเยอะ
ไอเราตอกจนท้อกับพ่อตาเนี่ยโอ้โห กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยพี่น้องง่ายจริงอะเดี๋ยวดูนี่
มาลงเรื่อยๆภูมิลงเรื่อยๆ
มันเหมือนเป็นจังหวะของมันเลยนะครับแล้วมาอยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้ก็ดันกันอีกอะอัดเข้าไปครับ
มันเทคนิคของคนไง
ครับน้อง
เทคนิคของคนเทคนิคของช่าง
เนี่ย เทคนิคครับเทคนิค โอ้แต่ถ้าสมัยก่อนเครื่องไม้เครื่องมือยิ่งสบายกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย ครับมุกี้รวมเนี่ยขัดใจครับไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวมาดูนะว่าง่ายไม่ง่ายพี่น้อง
ง่ายๆอันเนี้ย ออกงานเพียบเลย
อยู่ได้อีก 4-5 ปีนะครับน้อง
ไม่เพื่อนยืม
เพื่อนยืมอ๋อ ไม่ได้เลยอันเนี้ย
เดี๋ยวหาเหล็กมาลอยให้จบเลย
ครับ
เดี๋ยวไม่จุดไม่พูด
ลูกมันยาว
นี่ครับ นี่ วิธีครับโอ้โห ไอเราก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ยพี่น้องเนี่ย
ตีน ตีนตะแคงนี้เนี่ย ตะแคงไม่ได้นะต้อง ขยับตีนกลับ